สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านดอนชัยอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูต้นอะโวคาโดนะครับ ซึ่งนิยมปลูกกันมากนะครับ ในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับนี่นะครับ นี่คือต้นอะโวคาโดนะครับ วันนี้ผมมาถ่ายทำที่บ้านยายนะครับไอตานะครับ บ้านดอนชัย ปกตินี่ปีก่อนนี่จะขายกันกิโลละ 35 ถึง 40 บาทนะครับ แต่ตอนนี้นี่ปลูกกันมากนะครับ เป็นที่แพร่หลายในจังหวัดน่านก็เลยลดลงเหลือกิโลละ 20 บาทนะครับ บางพื้นที่ก็ไม่มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อนะครับ นี่นะครับ อะโวคาโดที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดน่านนี่จะมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีพันธุ์กลมเนาะพันธุ์พื้นเมืองเนาะ
พันกลมพันมน พันยาว
พันธุ์ยาวก็มีเนาะ
ค่ะ
จะมีพันธุ์กลมกับพันธุ์ยาวที่ยายปลูกที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นพันธุ์ยาวเนาะ
เราเห็นนี่มีพันยาว ต้นมันเป็นพวกกลมมน
ครับ3 ลูกกิโลเนาะยายเนาะ
จ้ะ สองลูกสามลูก
สองสามลูกกิโล
ใหญ่เลยสองลูก ลูกสวย
นี่นะครับ ยายต้นนี้ยายครับ ต้นนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
นี่ประมาณจะ5 ปีแต่ก็
ต้องพูดเสียงดังนิดนึงนะพอดียายแกไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ ปลูกมาประมาณ5 ปีนะครับ ปีที่แล้วนี่ เฉพาะต้นนี้นี่ขายได้ประมาณ 4-5,000 บาทเนาะต้นเดียวนี่เนาะ
<laughs> บางปีก็มันหน่วย
ได้อยู่ครับครับ
ถึง ถ้ามันหน่วยนักก็มันถึงอะ
อ๋อครับ อันนี้คือพันธุ์กลมนะครับ
ตัวนี้ที่ต่ำนะลูก
บ้านยายจะมีพันธุ์กลมกับ
ตัวพันนี่ต่ำ
ครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ อันนี้ที่เราเห็นนี่จะเป็นพันธุ์กลมนะครับ
เนี่ยลูกเยอะ
นี่นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ๆให้ดู นี่จะเป็นพันธุ์กลม กิโลกรัมละ15 บาท 20 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าสามารถมาซื้อได้นะครับ ถึงบ้านถึงสวนเกษตรกรนะครับ สามารถมารับซื้อได้ ตรงนู้นก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู
นี่หม้อนี่ไปเยอะนะ
นี่ก็เป็นอีกพันหนึ่งยายเนาะ นี่ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะ
นี่พันหนึ่ง
จะมีหลายสายพันธุ์นะครับอะโวคาโดนี่ครับ ผมเคยเห็น พันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศลูกละกิโลก็มีนะผมเคยเห็นนะครับ นี่เห็นไหมครับ ยายแกจะปลูกบริเวณรอบบ้านนี่ครับ อยู่ที่บ้านดอนชัยนะครับตำบลศิลาเพชรนะครับ นี่เห็นไหมครับ อะโวคาโดนี่จะใช้เวลาปลูกประมาณปีครึ่งถึง2 ปีก็จะเริ่มติดผลนะครับ
นี่เลยอีก3 ปีนะนี่ ปีแล้วมีหน่อยเดียว ปีนี้มี
นี่
ดอกเยอะ
ยายบอกว่า ปีที่แล้วนี่ ให้ติดผลลูกเดียว
ลูกมีลูกเดียว
ปีนี้นี่จะติดผลเยอะนะครับ ใครที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดน่านนะครับ สามารถมาอุดหนุนเกษตรกรได้นะครับ ถ้ามารับซื้อถึงบ้านหรือที่สวนนี่จะถูกหน่อยนะครับ ที่กรุงเทพนี่ผมเห็นกิโลละประมาณ80 บาทนะครับ70-80ที่กรุงเทพนะครับ นี่นะครับ ที่จังหวัดน่านนี่จะถูกนะครับ